ธรรมะในชีวิตประจำวัน เรื่องอุปนิสัย เขามีอุปนิสัยเป็นคนชอบกินอาหารพื้นเมือง เขามีอุปนิสัยเป็นคนพูดช้า เขามีอุปนิสัยเป็นคนมีเหตุมีผล เขามีอุปนิสัยเป็นคนชอบท่องเที่ยวคนเดียว เขามีอุปนิสัยเป็นคนเจ้าระเบียบตรงต่อเวลา เขามีอุปนิสัยเป็นคนกินง่ายนอนง่าย เขามีอุปนิสัยเป็นคนชอบดูกีฬามากกว่าเล่นกีฬา เขามีอุปนิสัยเป็นคนรักครอบครัว เขามีอุปนิสัยเป็นคนหน้าใหญ่ใจโต เราไม่สามารถรู้อุปนิสัยของผู้อื่นได้ในทุกแง่ทุกมุม ดังนั้นเราจึงสรุปไม่ได้ว่าเขาเป็นคนมีอุปนิสัยที่แท้จริงอย่างไร เพราะสิ่งที่เขาแสดงออกให้เราเห็น อาจจะเป็นเพียงฉากบังหน้า อุปนิสัยที่แท้จริงของเขาเอาไว้ก็ได้ สมัยนี้รู้หน้าไม่รู้ใจ จึงต้องปกป้องตัวเองให้พ้นอันตรายจากผู้ที่เข้ามาประสงค์ดีหวังร้าย ซึ่งมีอยู่เกลื่อนบ้านเกลื่อนเมือง เราเท่านั้นที่สามารถจะรู้อุปนิสัยที่แท้จริงของเราในทุกแง่ทุกมุม ด้วยการค้นตน จับตน หาตน ดูตน